ไฮไลท์ที่ผมชอบในหนังสือเล่มนี้ก็คือในเรื่องของ การขายแบบไม่ขายนะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเราทำคอนเทนต์เป็นในบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องขายเลย อยากมาถามซื้อจากเราเองด้วยซ้ำไป นั่นก็คือการทำวิดีโอแบบ ขายแบบไม่ต้องขาย ซึ่งในวิดีโอของเขาตัวนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากคลิปนี้คลิปเดียวก็คือในเรื่องของ การชั่งน้ำหนักโดยใช้โทรศัพท์มือถือ
ทุกคนครับเราสามารถใช้หน้าจอ iPhone ของเรานะครับ เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับผมไม่รู้ว่าหน้าจอของ iPhone นะครับสามารถวัดแรงที่กดเข้าไปได้ด้วยนะวิธีการนะครับง่ายมากเลยนะครับอย่างแรกอ่ะยืมมือถือหน่อยฮะ
นี่ครับ
โอ้โห อันนี้มือถือเหรอไอ้หน้าจอนี่เย็นได้ขนาดนี้ทำความสะอาดบ้างนะครับนี่มันต้องถูทีเดียวนี่กิ้งนะครับผมอ่ะ
สิ่งที่เขาทำก็คือจากคลิปนี้คลิปเดียวก็คือมีออเดอร์สั่งซื้อน้ำยาเช็ดโทรศัพท์มือถือมากถึง สี่ร้อย ออเดอร์ภายใน สอง ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากได้เทคนิคดีๆจากหนังสือขายดีปังปังด้วย TikTok จากมือถือเครื่องเดียวนะครับ ก็สามารถกดใต้ลิงก์สั่งซื้อได้เลยครับ